สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่างจะมา จับเดฟให้ดูเนาะ เป็นชุดที่ช่างรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือจะแยกตรงไหล่นิดหน่อย แล้วก็แยกตรงข้างนิดนึง ขึ้นไปตรงข้างหน่อยนึง แล้วก็ตรงเอวข้างๆอ่ะ ด้านข้าง เราก็จะกิ้งตามที่เราแยกอ่ะเนี่ย แล้วเราก็จะกัดเข็มหมุดเอาไว้คร่าวๆก่อน แต่ว่าเราไม่ได้เอาตามนั้นเป๊ะหรอกนะ แต่ว่าให้แบบให้เป็นแนวไว้คร่าวๆไง และส่วนที่เป็นเดฟเนาะ ก็แน่นอนต้องเป็นวางเป็นเกณฑ์ผ้าเฉลียงอะ ไอ้ตรงที่เป็นแยกอะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นหุ่น แล้วก็จับไล่ๆ เห็นไหม ตรงข้างจะมีอยู่2เกต เอ้ย 2จีบ แล้วก็ตรงไหล่ อีกฝั่งหนึ่งจะเรียบเลย จริงๆใช้เวลานานมากเลยนะ แต่ว่าช่างก็ตัดมาให้ดูแค่นี้เนาะ ให้ดูคร่าวๆเนาะว่าตรงโครงแล้วก็ ใส่ฟองน้ำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เนี่ยแยก แล้วก็ค่อยๆขึ้นมา ขึ้นหุ่น จับให้เข้าที่ พอขึ้นหุ่นแล้วยังไงก็ต้องอย่างนั้นเลยนะ เวลาที่เราจะไปเดิน ไปยึดอะ ไปยึด ไปเนา หรือว่าจะไปเดินก็แล้วแต่ ห้ามแบบว่าขยับเข็มหมุดเลยอะ อันนี้คือด้านในของกระโปรง ชิ้นไหนเนี่ย
ตัวนี้เป็นกระโปรงซิปข้าง
ชิ้นขวามั้ง <laughs> ชิ้นขวาก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นล่างอ่ะก็ป้ายเข้ามาถึงด้านในเลย
ตรงนี้วางเป็นผ้าเฉลียงเนาะทั้งตัวเลย ทั้งหน้าทั้งหลังเลยแล้วต่อกลางหลัง
อันนี้ก็ยังเป็นผ่ากลางหลังนะ เพราะว่าเราอยากได้กระโปรงตรงชายเขาย้วยๆเนาะ ก็ต้องผ่ากลางหลัง มีต่อกลางหลัง ไม่ได้ผ่ากลางหลัง ต่อกลางหลัง เราเป็นซิปข้างนี่แหละ แต่ว่าเราต่อกลางหลัง เพราะว่าเราอยากให้ชายเขาได้ย้วยๆไง
ตรงนี้เราจะมีเดฟอยู่ด้านหน้า
ตรงกระโปรงก็เหมือนกัน ก็แยก
อันนี้เราก็กัดเอาไว้ตามที่
<laughs> เสียงแมว กระโปรงก็แยก แล้วก็เนี่ย
เรากิ้งตามที่เราแยกขึ้นเนาะ
จับจีบเอาไว้คร่าวๆเนี่ย แบบเนี้ย ประมาณนี้ จีบไว้คร่าวๆ แล้วก็เราก็จะ มันทำง่ายไง เวลามาขึ้นหุ่นเราก็รู้แนวไว้ก่อนแล้วเนาะ แล้วก็พับเข้าไป แล้วก็แต่ก็ต้องมาจับอีกทีนะ ดึงโน่นดึงนี่อะไรดูอีกทีนึง ตัวนี้ไม่มีซับในเลย เพราะว่าผ้าเขาหนาละ เดี๋ยวนี้ช่างจะทำไม่ใส่ซับในแล้วนะ ถ้าเกิดดูผ้าหนาก็พอละ อันนี้คือข้างหน้าเขาก็เกยกันต้อง2ชั้นด้วยเนาะ เกยกันลึกอะเนี่ย ตรงริมก็คือใช้วิธีเย็บริมเล็กเอานะ เก็บริม อันนี้ได้ละ จีบได้ละ แล้วแต่เนาะว่าเราจะเป็นจีบ เรียงกันหรือไม่เรียงกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ตัดชายออกนิดนึง เพราะว่ามันยาวเกินไปอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเขาเป็นผ้าเฉลียงเนาะ เขาทิ้งลงมาอีกไง ก็เก็บเล็มๆชายนิดนึง ได้ละ อ้าว อันนี้ต่อมาเป็นชุด <laughs> ท่อนบนท่อนล่างต่อกันละ อันนี้เป็นแขนข้างนึง อันนี้ซิปข้างซ้าย ซิปข้างเนาะ แล้วอันนี้คือเนาตัวนอกกับตัวซับใน เตรียมใส่แขน ก็มาจับขึ้นหุ่นดูเนาะว่าให้เขาแบบไม่ดึงไม่รั้งอะไรกันแบบนี้ อันนี้แขนเราก็วางเป็นเกณฑ์ผ้าเฉลียงเนาะ เพราะว่าแขนก็จะพอดีพอดีไม่เหลือ พอดีกับลำแขนเลยอะไม่เหลือ เดี๋ยวอันนี้ดูนะว่าตอนที่ทำนี้คือชิ้นล่างช่างเกยไปลึกใช่ไหม อันนี้คือเกยนิดเดียว
หุ่นไม่มีขาโพสไม่ได้ <laughs> โพสไม่ออก
เกยแค่ตรงกลางหน้า เพราะว่าลูกค้าอยากให้แบบว่าโชว์หน่อยเห็นขาหน่อยอะไรแบบนี้ พอทำจริงแล้วพอเสร็จเป็นชุดแล้วก็เลยจะเหลือแค่เกยอยู่แค่กลางหน้า เกือบกลางหน้าเนี่ย ลูกค้าอยากโชว์ขา ขอบคุณที่รับชม